สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Moviegoer ทุกท่าน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเก้า ไปเรียบร้อยแล้วนะ แน่นอนว่าถ้าเกิดใครตามข่าวเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่ามันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ซึ่งผมเนี่ยจะต้องพูดถึงอย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ขอเก็บไว้ท้ายคลิปเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันต้องยาวแน่ๆปีนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่ผมเนี่ยไม่ได้นั่งดูแบบสดๆนะ เพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยมันเริ่มตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับแล้ววันจันทร์เนี่ยผมก็มีเรียนตอนเช้าด้วยก็เลยแบบโอ้ไม่สามารถอะในคลิปนี้นะครับต้องบอกเลยว่าผมจะไม่ได้พูดถึงทุกรายการนะฮะ เพราะว่าอย่างพวก documentary อะไรเงี้ยผมก็ยังไม่เคยดูเลยนะ ผมก็พูดอะไรมากไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปเริ่มจากสาขาแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือ Best Supporting Actor ซึ่งคนที่ได้ไปเนี่ยก็คือ Mahershala Ali จาก Moonlight นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีการพูดถึงในเวทีรางวัลมาเยอะพอสมควรนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมาเฮชาลาเนี่ยคือแบบกวาดมาทุกเวทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่เขาได้เนาะ สาขาถัดไปนะครับ อันนี้เนี่ยมีคนพูดถึงเยอะมากๆ พอๆกับ Best Picture เลยนะ ก็คือ Best Makeup and Hair Styling นะฮะ ซึ่งหนังที่ชนะไปเนี่ยก็คือ Suicide Squad นั่นเอง ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเกิดมาชีวิตนี้เนี่ยไม่เคยนึกไม่เคยฝันเลยนะว่าจะได้พูดว่า Suicide Squad เนี่ยชนะรางวัลออสการ์นะครับ คือในใจผมลึกๆเนี่ยก็เชียร์ Star Trek Beyond นะฮะ แต่ก็ก็แพ้ไปก็พอเข้าใจได้นะ เพราะว่าพวกเอเลี่ยนอะไรที่อยู่ใน Star Trek เนี่ยมันก็ไม่ได้ออกมาตลอดทั้งเรื่องเหมือนกับพวก Killer Croc หรือว่าพวก Harley Quinn อะไรเงี้ย แต่แบบนะใจหนึ่งมันก็แบบ สาขาต่อไปนะครับก็คือ Best Costume Design นั่นเอง ซึ่งหนังที่ชนะไปเนี่ยก็คือ Fantastic Beasts and Where to Find Them นะ ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าชุดที่ใช้ต่างๆในหนังเนี่ยดู work มากๆเลยนะ คือมันมีการผสมผสานกันระหว่างโลกเวทมนต์กับสไตล์เสื้อผ้าในยุค หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ แต่ว่าใจลึกๆแล้วเนี่ยผมก็นึกว่าแจ็คกี้จะได้ไปนะฮะในสาขานี้ เพราะว่ามันมีพวกชุดอะไรต่างๆของแจ็คกี้เนี่ยที่เหมือนกับทำตามรูปภาพที่ถ่ายไว้อะไรประมาณนั้นนะครับ คือมันทำออกมาแล้วมันดูเนียนดูเสมือนจริงอะไรเงี้ยเนาะ อันดับต่อไปเลยนะครับก็คือ Best Sound Editing ซึ่งหนังที่ได้ไปเนี่ยก็คือ Arrival นั่นเอง ผมก็แอบดีใจเหมือนกันนะที่ Arrival ยังอุตส่าห์ได้ไปตั้งรางวัลหนึ่งนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยก็แบบคิดไว้แล้วว่าไม่น่าจะได้สักรางวัลนะ แต่ว่าการที่หนังเรื่องนี้ได้สาขานี้ไปเนี่ยก็เรียกว่าเข้าใจได้นะ เพราะว่ามันมีการดีไซน์เสียงอะไรที่เจ๋งมากเลย อย่างพวกเสียงเอเลี่ยนเสียงอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยผมรู้สึกว่าทำออกมาแล้วมันดูมี Impact มากที่สุดในหนังทั้งหลายทั้งแหล่ที่ผมดูในปีที่แล้วเลยนะ ก็ต่อไปเนี่ยก็คือ Best Sound Mixing นะครับ ซึ่งหนังที่ได้ไปเนี่ยก็คือ Hacksaw Ridge ก็ไม่แปลกใจเช่นกันนะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่มีเสียงแบบละเอียดมากเลย แล้วแบบการ mix บทสนทนาเสียงระเบิดอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย มันดูรวมไปด้วยกันได้ดีอะครับ คือมันไม่ได้มีอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันโดดออกมาเป็นพิเศษ อย่างแบบพวกเสียงระเบิดมันก็ไม่ได้ดังกลบพวกเสียงบทสนทนาอะไรเงี้ยเนาะ ต่อไปนะครับก็คือ Best Supporting Actress ซึ่งคนที่ได้ไปเนี่ยก็คือ Viola Davis จาก Fences นั่นเอง ซึ่งคนนี้เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งเช่นกันที่กวาดเรียบมาทุกรางวัลเลยนะ คือว่ากันตามตรงเนี่ยสาขานี้เนี่ยคือแบบล็อกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ คือ Fences เนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้ดูนะครับ แต่แค่ดูจาก trailer อะมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่แบบว่าโชว์พลังการแสดงอะไรอย่างนี้แบบของ Viola เยอะมากเลย ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่แปลกใจแล้วแหละที่เขาได้ไปนะฮะ สาขาถัดไปนะครับก็คือ Best Animated Feature หรือว่าหนังแอนิเมชันยอดเยี่ยมนั่นเอง อันนี้เนี่ยที่ได้ไปก็คือ Zootopia นะครับ บอกตามตรงเลยว่าตอนแรกเนี่ยก็แอบเชียร์คูโบเหมือนกันนะ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยรางวัลออสการ์มันก็มักจะให้ดิสนีย์กับพิกซ่าเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ Zootopia ได้ไปก็ไม่แปลกนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเวทีอื่นๆที่ผ่านมาก็กวาดเรียบมาเช่นกันนะครับ ในส่วนของ Best Production Design นะฮะหนังที่ชนะไปเนี่ยก็คือ La La Land นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าอย่าง opening number ของหนังเรื่องนี้เนี่ยคืออลังการงานสร้างมากๆ แล้วผมรู้สึกว่าการที่เขาออกแบบฉากออกแบบแบบจัดการ production ได้ดีขนาดนั้นเนี่ย มันก็น่าจะได้รางวัลแล้วแหละเนาะก็ตามสภาพนะครับ สาขาต่อไปนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นสาขาที่ผมมั่นใจแบบล้านเปอร์เซ็นต์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ตั้งแต่ดูหนังแล้วด้วยซ้ำก็คือ Best Visual Effect นั่นเอง ซึ่งหนังที่ชนะไปเนี่ยก็คือ The Jungle Book นะครับ แน่นอนว่าการที่หนังเรื่องนี้ทำออกมาแล้วมันประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เนี่ย มันต้องชมฝ่าย Visual Effect ล้วนๆเลยนะ คือแบบการถ่ายทำในสตูดิโออันงอกง่อยในแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันกลายเป็นหนังที่ดูเหมือนถ่ายในป่าจริงๆได้อะคือถึงแม้ว่าผมจะชอบ Visual Effect ใน Doctor Strange หรือว่า Rogue One นะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ย The Jungle Book ยังไงก็เด่นที่สุดของปีที่แล้วนะ สาขาถัดไปนะครับ Best Film Editing หรือว่าการตัดต่อยอดเยี่ยมเนี่ย คนที่ชนะไปก็คือ Hacksaw Ridge นั่นเอง ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมรู้สึกตั้งแต่ตอนดูแล้วว่ามีลุ้นในสาขานี้นะครับ เพราะว่าการตัดต่อในฉากสงครามทั้งหลายแหล่เนี่ย เรียกว่าได้อารมณ์แล้วก็แบบดึงอารมณ์ร่วมคนดูได้ดีมากเลยนะ แล้วแบบที่สำคัญเนี่ยการเล่าเรื่องของหนังมันก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เหมาะสมแล้วที่ได้นะ แต่ตอนแรกก็แอบหวังไว้เหมือนกันว่า La La Land จะได้เนาะ เพราะว่าการที่เขาตัดต่อหนัง musical ออกมาแล้วมันดูดีได้ขนาดนั้นเนี่ยมันก็ทำยากนะ ในส่วนของสาขา Best Cinematography นะฮะหรือว่าการถ่ายภาพยอดเยี่ยมเนี่ย หนังที่ได้ไปก็คือ La La Land นั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยโอเคมากๆ เห็นด้วยโคตรๆนะครับ คือถ้าเกิดใครได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าฉากการเต้นฉากการร้องเพลงอะไรทั้งหลายเนี่ย มันมีการเคลื่อนกล้องที่น่าสนใจ แล้วก็ทำให้หนังเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากเลยนะ อย่างฉากการเต้นคู่กันของมีอากับเซฟเนี่ยที่อยู่ตรงถนนนะนะ อันนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าทำออกมาแล้วกล้องมันดู work มากๆเลยนะครับ ในส่วนของสาขา Best Song หรือว่าเพลงประกอบยอดเยี่ยมนะฮะ อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสาขาที่ผมเองก็แอบลุ้นไว้พอสมควรนะ เพราะว่าการที่ La La Land ได้ชิง สอง รางวัลเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ คือกลัวว่ามันจะตัดคะแนนกันเองแล้วกลายเป็นว่า How Far I'll Go ได้ชนะเฉยเลยอะไรแบบนี้นะ แต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเพลงที่ชนะไปก็คือ City of Stars จาก La La Land นั่นเองนะฮะ ซึ่ง โอเคมาก อันเนี้ยชอบ ทีนี้เนี่ยเราก็มาถึง สี่ สาขาสำคัญแล้วนะฮะ เริ่มจากอันแรกเลยเนี่ยก็คือ Best Director หรือว่าผู้กำกับยอดเยี่ยมเนาะ อันนี้เนี่ย Damien Chazelle ก็ได้ไปนะฮะจาก La La Land ซึ่งอันนี้เนี่ยก็โอเคเช่นกันนะ เพราะว่าการที่musical จะทำออกมาแล้วมันดูดีได้ขนาดนั้นเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้กำกับแล้วครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยการที่ Damien Chazelle ได้ครั้งนี้นะฮะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะสาขานี้ที่อายุน้อยที่สุดแล้วนะ รู้สึกว่าจะอายุ สามสิบสอง ปีนะครับ ซึ่งก็ยังเด็กอยู่เลยนะฮะ เจ๋งโคตรๆ ในส่วนของสาขานักแสดงนำชายนะครับ หรือว่า Best Actor เนี่ย คนที่ได้ไปก็คือ Casey Affleck จาก Manchester by the Sea นั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ได้ไปดูหนังมาแล้วเนาะ แล้วก็ผมเองก็เชียร์นะครับ คือผมรู้สึกว่าเขาเล่นผ่านสีหน้าท่าทางออกมาได้ดีมากๆเลย คือเป็นการแสดงที่ไม่ต้องเล่นอะไรเวอร์วังมากมาย แต่สามารถสื่ออารมณ์ได้ครบถ้วนนะครับ ก็ได้ไปเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะ ตอนแรกเนี่ยก็เสียวๆว่าเดนเซลวอชิงตันจะได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าเขาเนี่ยมาได้รางวัลช่วงหลังๆเยอะเหมือนกันนะ สาขาสุดท้ายก่อนจะไปพูดถึงความพีคของออสการ์นะฮะ ก็คือ Best Actress หรือว่านักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ซึ่งคนที่ได้ไปเนี่ยก็คือ Emma Stone เอาจริงๆ สาขานี้เนี่ยผมมองว่ามันก็นอนมาเช่นกันนะ ถึงแม้ว่าใน Golden Globe เนี่ยจะมี Isabelle Huppert ใช่ไหมที่ได้ในสาขาดราม่า แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าคนน่าจะดูหนังเรื่องนั้นไม่เยอะพอ ก็เลยไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับที่ Emma Stone เนี่ยได้ไป โอเคครับ ในที่สุดเนี่ยเราก็มาถึงความพีคของออสการ์ครั้งนี้นะ ก็คือสาขา Best Picture นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตอนที่ผมเช็คผลครั้งแรกนะผมก็แบบเออโอเค Moonlight ชนะก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยปีนี้มันก็แข่งกันอยู่ สอง เรื่องนะฮะก็คือ La La Land กับ Moonlight ก็เลยแบบโอเค จบไป แต่ทีนี้เนี่ยพอผมไปเปิดเฟซนะผมก็แบบเห็นคนบ่นกันเต็มเลยว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอ ผมก็เลยอ้าวเอ๊ะทำไมอ่ะก็เลยไปลองดูคลิปนะครับ แล้วก็แบบ oh my god คือแบบมันพลาดได้ยังไงอ่ะคืองานระดับนี้มันไม่น่าจะพลาดอะไรแบบนี้แล้วอ่ะ
We lost, by the way, but you know.
You know what? Guys, guys, I'm sorry. No. This, there's a mistake. Moonlight, you guys won Best Picture.
Moonlight won. This is not a joke. I'm afraid they read the wrong thing.
คือตอนที่ผมดูเนี่ยผมรู้สึกสงสารโปรดิวเซอร์ของ La La Land มาก ๆ เลยนะ คือแบบพูดไปครึ่งทางแล้วอะแล้วก็แบบต้องหยุดแล้วก็แบบ โอ้ you we we lost by the way คือผมมองว่าในสภาพตอนนั้นนะ ทีมงานของ La La Land เนี่ยรับมือกับสถานการณ์ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ดูแบบดูเป็นผู้ดีอะคือถึงแม้ว่ามันจะมีอารมณ์อยู่บ้างนะ คือเราสามารถเห็นได้เลยว่าแบบเออเขาก็โกรธอะแต่แบบอย่างน้อยมันก็ดูแบบจริงใจอะนะ แต่แบบคือเฮ้ยมันมัน what the fuck มากๆ คือผมรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ oh my god ที่สุดในประวัติศาสตร์ของออสการ์แล้วนะ แล้วก็ที่ต้องพูดถึงอีกอย่างนะครับ ก็คือพอหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ย Warren Beatty หรือว่าคนที่เป็นผู้ชายแก่ๆ ที่ออกไปประกาศอะนะ กลายเป็นว่าโดนถล่มเละเลยว่าแบบเออทำไมไม่รู้จักพูดไม่รู้จักบอกอะไรเงี้ย แต่แบบคนที่ผิดเนี่ยผมมองว่าต้องเป็นเฟย์ดานาเวย์หรือเปล่าคนที่เป็นผู้หญิงที่มาด้วยกันนะนะ
And the Academy Award For Best Picture.
You're impossible. Come on. La La Land.
Says
What?
คือตอนแรกเนี่ยวอร์เรน บิตตี้ก็เหมือนกับแบบดูแล้วก็แบบ ไม่มั่นใจแล้วว่าแบบจะพูดดีไหมอะไรเงี้ย แล้วแบบพอยื่นให้ก็เหมือนแบบจะเช็คเฉยๆว่าเออมันมันใช่หรออะไรเงี้ย กลายเป็นอีเจเฟนี่ก็แบบพูดลาลาแลนด์ขึ้นไปเฉยเลย แล้วก็ เงิบกันไปนะครับ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เนาะ แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้วนะ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องแสดงความยินดีกับ Moonlight ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่เล็กมากๆเลยนะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ย แต่ว่าการที่หนังเล็กๆแบบนั้นสามารถมาชนะ Best Picture ได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งเลยเนาะ เพียงแต่ว่า คนเขาจะไปจำอะไรดีๆหรือเปล่าอาจจะมาจำไว้ตรงจุดนี้แทนเนาะ อย่างผมและคนหนึ่งอะที่แบบว่าถ้าเกิดพูดถึงออสการ์ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย อาจจะไม่ได้นึกถึง Moonlight ก็ได้นะ อาจจะนึกถึงไอเหตุการณ์ความวินาศสันตโลตอนจบนี่แหละ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้สึกต่อผลผู้ชนะรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเก้า ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายเนาะ เพราะว่ามันก็มีเยอะนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ดูหนังอีกหลายเรื่องเหมือนกันนะ ที่อยู่ใน list ทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็จะพยายามไปตามดูนะครับ อย่างที่แน่ๆเนี่ย Moonlight เนี่ยจะต้องตามไปดูแน่นอนเนาะ แล้วก็ Hidden Figures เองก็ไม่ชนะเลยเนาะ ก็น่าเสียดายนะครับ แต่เดี๋ยวอันนั้นเนี่ยก็มีรีวิวตามมาแน่นอนอาจจะช้านิดนึงนะ ที่แน่ๆก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับ วันพรุ่งนี้นะ เตรียมตัวมาดูรีวิวของโลแกนได้เลย เพราะว่าคืนนี้เนี่ยผมจะไปดูแล้วนะครับ ก็มาตื่นเต้นกับผมหน่อยนะ เพราะผมเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลย เย่เย่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ทาง Facebook และ description box ข้างล่างเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย